ดีเจอ้อมค่ะ หลากหลายกันไปนะคะสำหรับเพลงของเรากากีนังค่ะคุณผู้ฟังบรรยากาศจีนๆกำลังจะมานะคะบางสถานที่เขาเริ่มแบบว่า มีเสื้อแบบจีนๆแขวนแล้วนะคะเริ่มขายแล้วเพราะอะไรมันจะตรุษจีนแล้วนะก่อนหน้านั้น17นะคะคุณผู้ฟังเราก็ เขาเรียกว่าย้อนหลังไปเรื่อยๆ กี่เพลงรักที่ผ่านไปก็ยังไม่เคยได้ใช้กับใครสักทีนะคะ ก็คือ No One Else แล้วก็แอบดีแล้วเริ่มต้นกับ Fireboy ที่คุณผู้ฟังมีส่งข้อความมาถามว่า ถามอ้อมเกี่ยวกับเรื่องของชาร์ตปีที่แล้วว่า อ้อมอยากรบกวนสอบถามทางคลื่นจะมีการประกาศเพลงที่ได้ Champ of the Month ของเดือนธันวาคมเมื่อไหร่ล่ะคะ อ้อมว่าทางคลื่นได้อาจจะบอกไปแล้วแต่ทางนี้อ้อมประกาศให้อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะเพราะว่าจากการที่เปิดมาPlaylist of the Week อ้อมอันดับหนึ่งเนี่ยหลาย week เลยของเดือนธันวาเป็น Fireboy นั่นแปลว่าเดือนธันวาเป็น Fireboy เป็นอันดับหนึ่งแน่นอนนะคะคุณผู้ฟังขอบคุณที่ถามมานะคะขอบคุณสำหรับข้อความที่เปิดกากีนั่งและอยากไปเดินเล่นแถวเยาวราชเลยค่ะจริงๆก็น่าเดินนะคะอากาศสบายถึงมันจะไม่ได้เย็นแบบแต่21 20แล้วแต่มันก็ยังอยู่25 27คุณผู้ฟังก็ถือว่าโอเคเพราะปกติเนี่ยพอสักเดือน3เดือน4เดือน5กลางวันเราไป37แล้วป่ะ37 38นี่ยังอยู่27ก็ถือว่าหรูหรามากเลยนะคะคุณผู้ฟังขอบคุณที่รู้สึกคึกคักไปกับเพลงที่เราเปิดนะคะรายงานยังไม่เสร็จเลยเพลงช่วยให้ตื่นด้วยความยินดีค่ะทั้งเราถนัดทั้งเพลงที่ช่วยให้ตื่นและช่วยให้หลับกับคุณผู้ฟังอยากจะได้แบบไหนขอให้บอกทางนี้ happy และถนัดอีกเรื่องหนึ่งในการบอกเรื่องของการออมเงินค่ะดิฉันชอบบอกเรื่องการออมเงินมากเพราะเหมือนสะกดจิตตัวเองเราต้องออมค่ะแต่ปัญหาคือต้องหาเงินมาออมด้วยนะคะถ้าเรามีเงินแล้วจงเอาไปออมบ้าง และหนึ่งในนั้นแน่นอนค่ะธนาคารออมสินออกโปรโมชั่นฉลองรับปีใหม่ เลือกฝากได้ตามใจคุณกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ9เดือนอัตราดอกเบี้ยสูง 0.90% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.05% ต่อปีนะคะหรือ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ15เดือนอัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดสูงสุด 4.99% ต่อปีเฉลี่ยร้อยละ 1.25% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.47% ต่อปีนะคะซึ่งอันนี้เขาเลยต้องฝากมาบอกว่าช่วยย้ำนิดนึงนะคะว่าฝากแล้วเนี่ยได้ดอกเบี้ยแบบเต็มๆไม่เสียภาษีเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการออมได้แล้วนะคะฝากกันได้เลยค่ะที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันที่2จนถึง31มกราคมนี้นะคะหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดใครที่จะรับแตะเอียก็น่าจะเอาไปออมได้นะคะวันที่22นี้ใช่ไหมคะ มาเขาปิด31สบายคุณผู้ฟังก็อ่ะไปกันยาวๆนะคะตอนนี้ 5 โมงเย็นกว่าๆถามว่าข่าวมีอะไรบ้าง ข่าวประเทศไทยเอาจริงคุณผู้ฟังเพิ่งเข้าแบบอย่างที่บอกยังไม่จบวันที่5เลย เพิ่งเข้าปีใหม่มาไม่กี่วันเวลาทำการยังไม่เท่าไหร่เรื่องเยอะเกินคุณชูวิทย์ก็อ่ะแน่นอนยังไม่จบอยู่แล้วคุณชูวิทย์ก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านไปนะคะรวมไปถึงตอนนี้คนก็ให้ความสนใจกับฝั่งบันเทิงเพราะว่าเรื่องก็เกิดกับ แหม คุณอ้ำมา พอมันเป็นคุณอ้ำมันก็เลยจริงก็ด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมแล้วเขาเรียกว่า แวดล้อมด้วยวลีบางอย่างหรือมันมีนู่นนี่นั่น ก็จะเป็นอีกหนึ่งข่าวที่คนให้ความสนใจกันมากมายเลยทีเดียวนะคะก็คอยติดตามกันไปแล้วก็ถามว่ามีเรื่องอะไรอีก มันมีเรื่องหลายเรื่องมากเลยนะคุณผู้ฟังทำไมช่วงนี้เราต้องได้ยินข่าวในลักษณะที่แบบเด็กป.5 หรือเด็กม.2 เด็กผู้หญิงม.2 แบบมีแบบว่าโดนแบบว่าชุบเพื่อนพาไปหรือแฟนพาไป ที่กระท่อม แต่ตอนหลังก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแต่มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นจริงส่วนอันนี้เป็นเด็กป.5 ที่นราธิวาสอย่างเงี้ยก็บอกว่าถูกเพื่อนหลอกบอกจะพาไปเคาน์ดาวน์ แต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยหิวผู้เสียหายเนี่ยหิวเพื่อนก็เลยยื่นขวดนมให้เพราะป.5 นะก็ยื่นขวดนมให้ก็สลบไปฟื้นมาก็เจอผู้ชายสองคนกำลังข่มขืนอะไรเงี้ยแบบ แล้วก็เลยสลบต่อไปแล้วก็ตื่นมาในสภาพที่เปลือยแล้วก็ มีอาการจุกนะคะอันนี้ก็ต้อง ฝาก จริงๆว่าพ่อแม่ผู้ปกครองนะบางทีเราก็ไว้ใจเพื่อนลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะหรือคนคุ้นหน้าคุ้นตากันหรือบางทีเราก็คาดไม่ถึงว่าใดๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นแต่ยังไงก็ ฟังติดตามแล้วก็เหตุนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้ นะคะแน่นอนคนหนึ่งที่จะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยก็คงเป็นนักสังคมสงเคราะห์ส่วนหนึ่งแล้วก็นักจิตวิทยาเพราะว่าเด็กจะรู้สึกอะไรอย่างไรแล้วเขาจะโตเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าจะอยู่กับสิ่งเหล่านี้ให้เขาเข้มแข็งขึ้นหรือว่ามองเหตุการณ์นี้อย่างไรและจะเผชิญกับมันยังไงผู้ใหญ่เองก็ต้อง เป็นคนที่ support ที่ดีนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายเลยทีเดียวเห็นข่าวหลายข่าวกับคุณผู้ฟังมันก็แปลกๆดีนะคะอย่างเช่น สาววัย29ร้องสื่อหลังถูกน้องชายของแม่แฟนคุณผู้ฟังงงตั้งแต่น้องชายของแม่แฟนละ ก็คืออาเนอะมีศักดิ์เป็นอาของแฟน อายุ50ขี่จักรยานติดตามเฝ้ามองตั้งแต่ซอยหน้าบ้านจนถึงหน้าโรงงานนานถึง2ปีนะคะคุณผู้ฟัง2ปีทุกวันวันละ3เวลาแถมโดนขู่ว่าระวังตัวไว้เหอะแล้วก็อมยิ้ม พอไปแจ้งความตำรวจก็บอกว่ายังไม่ก่อเหตุทำอะไรไม่ได้ เอาจริงๆมันต้องรอให้เป็นเหตุขนาดไหนอะคะ คุณผู้ฟังบางทีเราก็รู้สึกนะเวลาคุยกันอะเราทำอย่างนี้แล้วเราไปแจ้งความได้ไหมแจ้งไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาก็จะบอกว่าเหตุยังไม่เกิด มันเหมือนเราอาจจะคิดมากไปหรือนั่นหรือนี่แต่เอาว่าหลายๆที่เขาก็รับแจ้งนะหมายถึงว่า ในซีกโลกอื่นนะบางทีเขาก็รับแจ้งเพราะว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นน่ะ จะได้รู้ว่า มันไม่ใช่เรื่องปกติคุณผู้ฟังมันไม่ปกติไหมอะ ทุกวันนี้นี่ก็เจออยู่ไม่ปกติ แต่ก็รู้ว่ายังไปถึงจุดที่ยังแจ้งความไม่ได้เพราะจะได้ยินแบบนี้นอกจากเราเจอเจ้าหน้าที่ที่ มีความเข้าอกเข้าใจแล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นการคุกคามแบบหนึ่งเราคงจะต้องมานั่งทำความเข้าใจกับคำว่าคุกคามอีกแบบหนึ่งคุกคามไม่ได้แปลว่าต้องกระแทกทำให้เจ็บตัวอย่างเดียวนะคะความไม่มั่นคงทางใจที่เกิดขึ้นแบบไม่ได้คิดไปเอง จากความรู้สึกว่าอีกคนหนึ่งทำให้อีกคนหนึ่งหวาดหวั่นเนี่ยคุณผู้ฟังมันก็คุกคามได้นะเราอาจจะต้องเซตระบบนี้กันใหม่เพื่อความปลอดภัยของ พี่น้องประชาชนเด็กๆทั้งหลายอ่ะเขาจะต้องเรียนรู้เหมือนกันว่าอันนี้เขากำลังถูกคุกคามหรือเปล่าเราก็ต้องสอนลูกหลานเราด้วยนะคะคุณผู้ฟังเพราะสมัยนี้ เอาอะไรแน่นอนไม่ได้เลยจริงๆ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ